สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้อยู่ในช่วงของความรู้จากเควส ซึ่งเรา ได้ งานศิลปะ ชิ้นเอกเลยครับ ระดับ superior รูปประติมากรรมเดวิดนะครับ ในเกมเขาอธิบายว่า เป็นรูปสลักหินอ่อนของไมเคิลแองเจโลนะครับ โดยที่ รูปสลักนี้ มาจาก ต้นแบบก็คือ วีรบุรุษ ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ที่เดวิด ผู้ซึ่งสามารถล้ม ยักษ์โกไลแอทได้นะครับ เรามาดูภาพขยาย โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ เป็นเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ด้วยครับ เอ่อ เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ เดวิดรูปปั้นเดวิดเป็นประติมากรรมชิ้นเอกสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาเรเนซองส์ ศิลปินผู้รังสรรค์ก็คือ มิเกลันเจโลหรือที่เราเรียกกันว่า ไมเคิลแองเจโลนะครับ ก็ทำในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่ ใช้เวลา สี่ ปีในการ แกะสลักจากหินอ่อนขึ้นมา ซึ่งมีผู้ทำก่อนหน้านั้นสองคนแต่ไม่สำเร็จนะครับ ศิลปะที่ เป็นรูปปั้นเดวิดเนี่ย เป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของความงาม ที่มีพละกำลัง แล้วก็มีความเป็นหนุ่มสาวของมนุษย์อยู่ข้างในนะครับ งดงามกล้ามเนื้ออะไร สวยงามมากๆเลยครับ โดยที่ มีความสูง โดยตัวรูปปั้นสูง สี่เมตร ยี่สิบหกเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ถ้ารวมฐานด้วยก็จะสูง ห้าเมตร สิบเจ็ดเซนนะครับ รูปสลักนี้ก็ทำจากหินอ่อนทั้งก้อนเลยนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยจะทำได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะดูตัวคนเล็กๆทำรูปปั้นได้สูงทั้งห้าเมตรกว่าเลย ซึ่ง โกไลโกไลแอทที่สู้กับเดวิดเป็นตามในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ โดยที่ว่า เดวิด ยังเป็น เด็กเลี้ยงแกะนะครับ แล้วก็ตอนนั้นกองทัพของโกไลแอท ก็มาลุกลานและท้าสู้ตัวต่อตัว เดวิดที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะก็ออกไป สู้ด้วยใช้ บ่วงที่มีก้อนหินเขวี้ยงเข้าใส่ โกเลแอตจนล้มลงแล้วก็สามารถสังหาร โกเลแอตได้นะครับเออแล้วต่อมา ก็ เป็นวีรบุรุษแต่เป็นที่ยอมรับยกย่องให้เป็นกษัตริย์นะครับ ซึ่งถ้าในเกมเนี่ยผมได้อาวุธของ ดาบโกไลแอตนะครับ ซึ่งต้องใช้สองมือในการ ถือ เป็นดาบใหญ่นะครับระดับ A ก็มีมีในมีอยู่ในเกม Uncharted Waters Origin ด้วย <laughs> ก็เรามาดูรายละเอียดต่อไปนะครับ รูปปั้นที่ตั้งแสดงของ เดวิดเนี่ย ที่แกะสลักแล้วตอนแรกก็ไว้ในจัตุรัส กลางเมืองฟลอเรนซ์นะครับแต่ว่าต่อมาก็ย้ายเข้ามาอยู่ใน หอศิลปะ แสดงอยู่ในหอศิลปะ Academy Galleria ของกรุงฟลอเรนซ์นะครับแล้วก็มีค่าเข้าชมอะไรนี่นี่คือสถานที่ตั้งนะครับอาคารเขางดงามมากเลย เก็บรักษาไว้อย่างดีเลย ซึ่ง ต้องมีการป้องกันนะครับเพราะว่าเคยเกิดเหตุ ทั้งมีคนเอาเก้าอี้เคลี้ยงใส่รูปปั้นมีคนเอาค้อนไปทุบ ที่หัวแม่เท้าของรูปปั้นด้วยโอ้ เกือบเสียหายมากๆเลยนะครับก็มีการดูแลกันอย่างดีแล้วก็การปั้นรูปปั้นเนี่ยมีข้อสังเกตนิดๆหน่อยๆว่ามือขนาดมือของเดวิดเนี่ย จะมีความใหญ่ เกินไปเมื่อเทียบกับลำตัวนะครับ ก็เหตุผลก็เพราะว่า ในยุคกลางก็ว่าก็ว่าเป็น มือที่แข็งแรงก็เลย ต้องทำเป็นรูปมือขนาดใหญ่นะครับอ่าแล้วก็ในเกมก็มี quest ให้เราไปเอาแบบมือของดาวินชีมาเป็นแบบด้วย <laughs> ก็ ผู้รังสรรค์เราไม่พูดไม่ได้นะครับประวัติเล็กๆน้อยๆของ ไมเคิลแองเจโล ซึ่ง ท่านเกิด เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี ก็สิริอายุรวม แปดสิบแปด ปีนะครับ ก็ถือว่าได้อายุยืนพอสมควรในคนในยุคนั้นนะครับ ซึ่ง การที่ท่านมาปั้น มามาแกะสลักรูปปั้นเนี่ย ตอนนั้นท่าน รูปปั้นเดวิดเนี่ยท่านมีอายุเพียง ยี่สิบหก ปีเองนะครับยังหนุ่มยังแน่นเลย แต่ว่ามีชื่อเสียงในการ แกะสลักรูปปั้นที่คนเขาฮือฮากันยกย่องกันมากแต่ผมไม่ได้พูดในรายละเอียดนะครับ ก็ ถ้ายังไงถ้ามีโอกาส มี quest อะไรที่เกี่ยวข้องกับ ไมเคิลแองเจโลมากกว่านี้ผมอาจจะมาทำเป็น เจาะลึกโดยเฉพาะนะครับ ก็ ไมเคิลแองเจโลก็ยังมีความสามารถเป็นทั้งจิตรกรทั้งสถาปนิกแล้วก็ที่เราเห็นก็คืองานประติมากรรมนะครับ ก็คือชื่อเสียงเขาโด่งดังมากเลย ทำผลงานศิลปะที่เป็นที่จดจำของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ว่ากันว่า ไมเคิลแองเจโล เห็นก้อน หินที่เป็นหินอ่อน รูปปั้นเดวิดเนี่ย ท่านก็ จินตนาภาพ เห็นเป็นรูปปั้นขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ ไมเคิลแองเจโลก็ แกะสลักจนออกมาเป็น รูปปั้น รูปเดวิดออกมาจริงๆเลย เป็นความสามารถพิเศษของ ศิลปินผู้มีพรสวรรค์นะครับ แล้วก็ในหลักของความสำเร็จ ก็คือ เราต้องเชื่อมั่นนะครับว่าเราต้องเห็นภาพอย่างชัดเจนในการทำ สิ่งใดๆก็ตาม นั่นหมายความว่าถ้าเราเชื่อว่าเราจะทำได้ นั่นหมายความว่าเราจะทำได้ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับอ่า แต่ยังยังไงก็ต้องมีปัจจัยแวดล้อมที่จะมาสนับสนุนให้เราทำลงมือให้สำเร็จให้ได้นะฮะ แต่อย่างน้อยเราต้องเชื่อว่าเราต้องทำให้ได้และเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับนี่เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ เกิดขึ้น ในการทำรูปปั้น เดวิดนี้นะครับอ่านี่ก็เป็นรูปที่ ศิลปินเขาวาดภาพ ตัวจริงของ ไมเคิลแองเจโลนะครับโอ้ ท่านก็ สู้ผอมนะไม่ได้ อะไรทำงานทั้งวันทั้งคืน มุ่งแต่งานศิลปะ มีงานที่ยิ่งใหญ่มากมายเลยครับ ไมเคิลแองเจโล ได้ทำงานศิลปะ ที่ยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นเนี่ย ในเควสมีเกี่ยวข้องกับ <laughs> ดาวินชีด้วยเพราะว่า จริงๆถ้าในประวัติศาสตร์ก็พบกันไม่กี่ครั้งนะครับแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะถูกกันไม่ถูกกันยังไง อาจจะแต่ว่าในร่วมสมัยด้วยกันเนี่ยของทั้งสองคนเอ่อ ดาวินชีกับ ไมเคิลแองเจโลเกิดในยุคสมัยเดียวกันโดยที่อายุห่างกัน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ท่านผู้ชมทายว่าใครแก่กว่ากัน อ่าถ้าในภาพนี้เราดูเหมือนกับไมเคิลแองเจโลแก่กว่านะ แต่จริงๆดาวินชีแก่กว่านะครับ <laughs> ดาวินชีเกิดก่อน <laughs> โอ้ ก็ ผมว่าศิลปินก็ ถึงแม้ว่าอาจจะ มีอะไรที่แบบอวดโชว์กันบ้างแต่ ในใจทั้งคู่ก็เป็นผู้สร้างสรรค์ งานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ทั้งคู่กัน ทั้งคู่มากมายเลยนะครับเออ ทีนี้จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าไมเคิลแองเจโลไม่สบายที่มี quest ในเกมนะครับ ให้เราไปเอาชีสมารักษา ผมไม่แน่ใจว่าชีสจะรักษาได้ไหมแต่โรคที่เขาเป็นจริงๆ ผมไปค้นมาดูก็เป็นโรคเกาต์นะครับ แล้วก็เป็นโรคที่เกิดไขข้ออักเสบรุนแรงที่มือทั้งสองข้างด้วยโอ้ทำให้เป็นความทุกข์ทรมานแต่ไมเคิลแองเจโลก็ยังทำงานศิลปะจนวาระสุดท้ายของชีวิตเลยนะครับ มีรูปปั้นที่ยังแกะสลักไม่เสร็จด้วย ก็ยังเก็บรักษาไว้นะครับ ทำจนวินาทีสุดท้ายเลย ก็เป็นเรื่องจริงที่มีโรคที่เราต้องไปหาของมารักษาบรรเทาอาการนะครับ ในเกมด้วย เออ ก็เลยบอกกล่าวให้ว่ายังไม่เข้าใจเป็นโรคอะไร โรคเกาต์อ่ะ อ๋อ ก็คือในส่วนที่เกมได้ให้เราเห็นก็คือความสนุกสนานของเนื้อเรื่องนะครับ อาจจะเพิ่มสีสันลงไป ไม่ใช่ว่าเป็นความจริงทั้งหมดซะทีเดียวนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็ทำให้เราเห็นว่าความพยายามของศิลปินมุมานะอดทนนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นหลักสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ แม้ว่าคนอื่นอาจจะมองว่าเออทำอะไรไม่เท่าไหร่หรือยังไง แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นอดทน แล้วก็การทำอะไรก็ตามถ้าเราเห็นภาพชัด อย่างที่ไมเคิลแองเจโลเห็นก้อนหิน หินอ่อนที่จะทำเห็นเห็นเลยว่าต้องออกมาเป็นรูปปั้นเดวิดอย่างเงี้ยอ่าเรามีจินตนาภาพที่ชัดเจนอะไรได้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมความสำเร็จให้แก่เราได้นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากการเล่นเกมนะครับ หวังว่าคงจะทำให้ทุกท่านสนุกสนานและคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมอาจจะมาทำความรู้จากเควสในตอนต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ